เดี๋ยวนี้นะครับผมพามาชมกับตัว Isuzu นะครับเป็น MU-X นะครับ 3.0 DVD คันนี้สวยมากสีบรอนซ์เงินด้วยนะครับนานๆมาทีใครสนใจรถครอบครัว7ที่นั่งค่ายนี้อยู่ดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดครับผม สวัสดีครับสวัสดีลูกค้าทุกคนทุกท่านเลยนะครับวันนี้ผมวุฒิออโต้ก็พามารับชมกับรถที่เข้ามาใหม่นะครับรถครอบครัว7ที่นั่งนะครับมาในค่ายของตัว Isuzu นะครับรุ่นนี้ตีตลาดมาแรงพอๆกับตัว Fortuner เลยนะครับยืนคู่กันมาตลอดนะครับณวันนี้มือ2เนี่ยก็มีมาให้เห็นกันค่อนข้างเยอะและวันนี้ที่ผมเอามาให้รับชมรับประกันโครงสร้างอีกเช่นเดิมครับว่าไม่มีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำกลับสีกรอไม้เล่มชำรุดสูญหายหรือว่าสวมเล่มทะเบียนนี่รับประกันเช่นเดิมนะครับซื้อกับทางเราไปรับประกันเครื่องเกียร์ให้อีก2ปีนะใช้งานยาวๆนะครับมีมาตรฐานรับรองนะซื้อขายสบายใจมีหน้าร้านชัดเจนนี่แบบนี้เลยคุณผู้ชม นี่ นะครับใครมาแถวถนนนะครับเส้นสุวินทวงศ์นี่ สุวินทวงศ์1/1อ่ะเดี๋ยวผมซูมให้ดูนี่1/1นะครับตู่ตรงสี่แยกมินบุรีเลย นะสี่แยกมินบุรีนะมาเจอผมได้นะครับวุฒิออโต้นะครับพามาหน้าร้านเนี่ยบอกเลยติดต่อน้องวุฒิติดต่อเซลวุฒินะครับเดี๋ยวผมพาดูรถทดลองขับจัดไฟแนนซ์ครบจบได้เลย นะครับใครสนใจติดต่อเข้ามาเบอร์โทรด้านล่างซ้ายมือนะครับ ต่อมาเดี๋ยวนี้พามารับชมรถคันนี้กันนะครับว่ารายละเอียดจะสวยขนาดไหนนะครับก่อนอื่นที่เราจะไปดูกันนะครับหากชอบคลิปรีวิวขายรถมือสองแบบบ้านๆง่ายๆนะครับตรงไปตรงมาชัดเจน ติดตามไว้ได้เลยนะครับช่องนี้มีคลิปให้ดูอัปเดตทุกวันทุกวันแน่นอนนะครับมาดูกันนะครับเรื่องอันดับแรกทุกคนเนี่ยอยากจะดูรถกันอยู่แล้วแต่ที่ก่อนอื่นเลยก็คืออยากรู้เนี่ยก็คือในเรื่องของตัวราคารถ นี่ครับ ดูกันนะครับ 769,000 บาทนะครับกับรถปี 19 นะครับ Isuzu MU-X 3.0 DVD นี่นะครับรุ่นนี้ถามว่าจะผ่อนอยู่ประมาณเท่าไหร่นะผ่อนราคานี้จะผ่อนเรทประมาณ 13,000 นะครับบวกลบเท่านั้นนะครับตลอดอายุสัญญาและรุ่นนี้ราคาป้ายแดงเนี่ยจะอยู่ประมาณเกือบ1.5 ล้านเลยนะ1.4 ล้านกลางๆเลยนะวันนี้มือ2เนี่ย769,000 ราคาก็ถือว่าหายไปค่อนข้างเยอะพอควรเลยนะใครสนใจจัดได้จัดจองได้จองนะครับราคาผมให้ดูชัดเจนเนาะผมไม่ได้บวกราคาเพิ่มนะไม่ได้แบบอะไรยังไงเพิ่มเติมเลยทุกอย่างคือราคามาตรฐานบริษัทนะครับฉะนั้น สนใจตรงไปตรงมาแบบนี้ดูคลิปนี้ได้เลยนะครับอันดับแรกครับคุณผู้ชมเรื่องของตัวไฟด้านหน้า นะครับไฟหน้าแน่นอนครับจะเป็นตัวโปรเจคเตอร์ LED นะเรียบร้อยแบบนี้ นะครับไฟ daytime มีมาครบเป็น LED คุณผู้ชมนะครับของจริงนะครับแสงเนี่ยมันไม่ได้กระพริบแบบเหมือนในกล้องแบบนี้นะอันนี้คือมันถ่ายผ่านกล้องมาเกินจากกระพริบเป็นเรื่องปกติของถ่ายเป็นถ่ายคลิปวิดีโอนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านล่างนะครับไฟตัดหมอกก็มีมาเรียบร้อยนะครับเป็นแบบฮาโลเจนนะครับแสงสี warm white สภาพสวยเลย นะครับกันชนด้านหน้าเหลี่ยมสันมุมคมสวยงามชัดเจน นะครับแก้มข้างฝากระโปรงนะครับกันชนแนบเนียนสนิทกับตัวรถแบบนี้สวยงามมากๆคุณผู้ชมนะฮะล้อแม็กนี่ มากับยาง Dunlop ด้วย ยางคุณผู้ชม Bridgestone ขออภัยนะครับยาง Bridgestone ปี 24อ่ะซูมให้ดูครับ นี่ นะครับยางปี 2024 นะครับ Bridgestone นะใช้งานยาวๆนะครับยางมี ยางเนี่ยเป็นงานแบรนด์ด้วยนะครับส่วนล้อแม็กนะครับเป็นแม็กเดิมขอบ 18 นิ้วนั่นเอง นะครับช่วงล่างเราตรวจสอบเช็คให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับไม่มีสั่นสะดุดสวิงหรือว่าโช้ครั่วไหลแตกนะครับเสียงปีกนกโช้คอัพไม่มีแน่นอนตรวจสอบเช็คให้หมดแล้วนะครับรถพร้อมใช้ นะครับได้ดิสเบรกทั้ง4ล้อนะครับเพื่อนๆนะครับ มือจับประตูโครเมียมเปิดมาด้านในเป็นสีดำสภาพเยี่ยมครับ สตาร์ทเครื่องไว้แป๊บเดียวเองนะคุณผู้ชมดูครับ ความเย็นเนาะให้ ไอนะให้ฝ้าเนี่ยยืนยันแล้วกันนะครับว่าเย็นขนาดไหน นะครับส่วนภายในนะครับเป็นเบาะหนังสีดำสภาพเยี่ยมครับ ไม่ชำรุดไม่ฉีกขาดตะเข็บไม่มีแตกหัก ทุกอย่างโดยรวมสวยสมบูรณ์นะครับพวงมาลัย multifunction จอกลางครบ นะครับนี่ นะครับแอร์ออโต้ผู้ชมแสดงผลแบบ LED นะตัวเลขเป็นสีแดง นะครับได้เกียร์ออโต้ด้วยนะครับสภาพดีครับ คอนโซลไม่มีช้ำเลยทุกอย่างกริบๆนะครับด้านโครงด้านข้างน็อตเนิร์ดก็โตเดิมสมบูรณ์ นะครับ อ่ะมาดูด้านหลังกันบ้าง นี่เลยนะครับแผงประตูหลังสวยงาม นะครับไม่ชำรุดเลย นะเล็บหมาเล็บแมวไม่มีอันนี้ก็ให้ดูแบบตรงๆเนาะ ตรงไปตรงมาแน่นอนนะครับ เบาะตรงกลางนะครับค่อนข้างกว้างคุณผู้ชมนี่ นะครับค่อนข้างกว้างแล้วก็รุ่นนี้คุณผู้ชม 3.0 DVD มีไฟ Ambient Light เห็นไหม นะมีไฟ Ambient Light ด้านข้างตรงนี้ด้วยนะครับกลางคืนเนี่ยบอกได้เลยว่าสวยมากๆนะครับส่วนคอนโซลตรงกลางนะครับตรงนี้ก็มีปลั๊กให้เสียบไฟบ้านนะครับ220 โวลต์กำลังไฟฟ้าอยู่ที่150 วัตต์มาพร้อมพอร์ตชาร์จ USB มีให้เลือก2ช่อง นะครับ1แอมป์แล้วก็2แอมป์ นะครับตรงกลางอ่ะเปิดมาครับ มีจอ นะครับมีจอมาให้แล้วก็ปรับแรงลมนะบนหลังคาเรานะครับผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับ ประมาณนี้ฟืนไฟก็ติดครบหมดปกติทุกสิ่งอย่างนั่นเองนะครับส่วนเบาะแถวหลัง อ่ะ อึ๊บ อ่ะ นี่นะครับ ข้อดีของทาง Isuzu เขาจะประมาณนี้คุณผู้ชม สามารถพับเบาะแบบแบนราบแบบนี้ได้เลย นะครับ ใครแบบว่าต้องการจะปูนะ ไว้วางข้าววางของวางทีวีนะครับ70 นิ้วอะไรแบบนี้คุณผู้ชมได้เลยนะพับเบาะแบบเป็นแนวราบแล้ววางได้นะมันสามารถ custom ได้นะครับ ปรับพับอะไรได้หลาย ๆ อย่างคุณผู้ชม นะสวยมาก เดี๋ยวพับขึ้นให้ดูกัน นี่ นะครับ สามารถขึ้นไปนั่งด้านในแบบนี้ได้ นะมัน custom ได้หลายอย่าง ผมว่ามันสวยแล้วก็คุ้มค่านะครับ รถ เวทประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝาท้ายให้ดูนิดนึง อ่ะน็อตเดิมครับ ท้ายไม่มีชนแน่นอน ทุกอย่างจะเดิมโรงงาน standard ทั้งหมด นะครับ ด้านในกว้างครับ จุข้าวจุของได้เยอะแน่นอน นะครับ รับประกัน ติดมาครับไฟท้ายครับ เป็น LED Light Guiding แบบนี้เลย นะครับ เป็นขีดลักษณะแบบนี้ ผมว่ามันค่อนข้างเท่แล้วก็ค่อนข้างทันสมัยดีนะครับ ดูไม่เชย นะครับ อ่ะมาดูตัว body ตัวรถกันต่อนะครับ สีสันตัวรถครับ มุมขวามือด้านหลังนะคุณผู้ชมสีสันสวยเหมือนกันหมด ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวกันชนหลังนะครับสะโพกนะครับ ประตูหลังประตูหน้านะครับกันชนหน้าทุกอย่างแนบเนียนสนิทสวยงามชัดเจนแบบนี้เลย นะครับล้อแม็กสวยครับทั้ง 4 วง เดินตรวจสอบเช็คคัดมาให้ลูกค้าแล้วนะครับ ก็คือได้ไปใช้งานได้เลยเนาะไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติม อ่ะประมาณนี้ นะครับ มาดูในส่วนของตัวด้านหน้ากันบ้างครับ กุญแจนะจะเป็นแบบ keyless แล้วเรียบร้อยแบบนี้ นะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับเบาะหนังปรับไฟฟ้าครับ เดินหน้าถอยหลังครับ ขึ้นลงครับปรับเอนเบาะครับ นะครับ ใช้งานได้ทุกฟังก์ชันอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนเรื่องของพวงมาลัยคันนี้เป็นแบบ multifunction นะครับ มี Cruise Control มาให้ใช้แล้วเรียบร้อย นะครับ ระบบสตาร์ทเป็น Engine Start หรือว่า Push Start มีมาให้ลูกค้าแล้ว นะครับ เลขไมล์140,000นะครับ ประมาณนี้ กล้องไม่โฟกัสนะครับ145,000 กว่าโลนะครับ ไมล์เดิมไมล์แท้แน่นอนการันตี นะครับ รถเดิมนะครับ จอกลาง touch screen ได้นี่ ครบนะครับ ภาพก็จะลิงก์กับตัวหน้าจอ นี่ประมาณนี้ นะ อ่ะประมาณนี้นะครับ ใช้งานได้ทุกฟังก์ชัน นะครับแอร์ใช้งานง่ายไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ มี power outlet ด้านล่างนะครับพอร์ต USB AUX มีมาให้ครบ นะครับ เกียร์ นะสับเกียร์ R ปุ๊บนะครับ กล้องถอยติดให้อัตโนมัติแบบนี้ครับ กริบกริบ นะเบรกมือแบบก้านยกที่วางแก้วน้ำมีมาให้นะครับ กระจกตัดแสงแบบออโต้ นะครับ มีมาให้นะครับ พร้อมกับตัวกล้องหลังเนี่ย มีมาครบเลย นะครับ นี่ประมาณนี้กล้องหน้านะฮะครบ ที่วางแว่นตานะครับปืนไฟติดครบหมด นะครับแล้วก็บังแดด สวยสวย อ่ะมาดูห้องเครื่องดีกว่า ไปดูกัน อึ๊บนี่นะครับห้องเครื่องนะครับฝากระโปรงหน้าเดิมๆนะครับแก้มข้างนะครับดูได้เลย นะครับปั๊ม ABS นะครับด้านหน้าคานเม็ดต่างๆดูครับ นะสปอตเม็ดอาร์ค นะครับคานแผ่นเพจด้านซ้ายมือนะครับของตัวรถ นะครับประมาณนี้ เป๊ะนะครับสวยฝากระโปรงครับสติกเกอร์เดิมๆอยู่ครบรูระบายต่างๆกลมสวยนะครับฉนวนกันความร้อนอยู่ครบนะครับเครื่องยนต์ขนาดบล็อกใหญ่เลยนะครับ 3.0 นะครับนิ่งๆเงียบๆนะครับเดินเรียบไม่มีสะดุดนะครับ คันนี้ก็ย้ำราคานะครับ 769,000 นะฮะใครสนใจติดต่อสอบถาม inbox เข้ามาได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างซ้ายมือนะครับวันนี้นะครับขออนุญาตนะคุณผู้ชมจบ การรีวิวขายลูกค้าแต่เพียงเท่านี้และคลิปหน้าเนี่ยจะมาดูรถ ผมจะมารีวิวรถรุ่นไหนเนี่ยฝากติดตามไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปรถใหม่ๆคันถัดไปนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ